ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง พี บี Finland Channel นะครับผมตื่นแล้วพี่น้องฟื้นแล้วจากการทำงานนะครับผม มากินข้าวพี่น้องนอกบ้านกับน้องตุ้ยนุ้ย Channel
สวัสดีครับผม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศมากินก๋วยจั๊บ
บรรยากาศกินที่บ้านเจ้าของหรือเปล่า
<laughs> คือหลายแท้ ก๋วยจั๊บในหมู่บ้าน พี่น้อง หมู่บ้านเฮาก็จะมีร้านก๋วยจั๊บก็ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็สิกินได้บ้าน นี่ มาพี่น้องมามื้อนี้ลงคลิปหนึ่งคือให้เบิ่งก่อนมื้อนี้ มาทานก๋วยจั๊บหืม
เจ้าบ่ปรุงบ่ เจ้าบ่ปรุงบ่
ปรุงแล้วเนาะ มาทานก๋วยจั๊บ ในหมู่บ้าน
มื้อแลงกินเนื้อย่างอีกบ่นี่
พี่น้อง เมื่อคืนนี้ ไลฟ์สดเป็นไงบ้างพี่น้อง ป้องไป พี่น้องป้องปกพี่น้องป้องไป
แต่ว่าแฟนคลับซื้อตั๋วหลายแรงบ่คิดว่าสิฮอดหมื่นคน
เยอะ เยอะมากอ่ะ
สองแค่สองสามมื้อ
อืม พี่เผาวันนี้
แม่นครับ ผมบ่ใส่พริกนี่มันขิว
น้ำตาลนี่สิเบิดนี่แหละไม่รู้
เบิดบ่ นี่เดียว
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้องมาเด้อ
กินหยังก็แล้วจ้ะ
ร้านประจำของพยาบาลฟินแลนด์ตะกี้ มีน้องตุ้ยมีน้องโจ
สามคนสามหนุ่ม
สามนมสามเบาสามสี่ธัญญา มึงทั่วเบิดแม่ค้าจ๋า
แม่ค้าขอน้ำตาลหน่อยครับ
ไม่ยอมไปว่าผิด <coughs> ไปว่าผิด ผิดไปแล้ว ใส่อันนี้ดีมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่หนูก็ใส่ได้ปะใส่รส
ใส่มันเข้มข้น
ถั่วนี้จะบาทนี่
บ่แม่น คันปกติยี่สิบห้าบาท แต่ว่าเราเพิ่มไข่อีกหน่วยเพิ่มไข่เป็นสามหน่วย
อืมห้าสิบบาท
ยี่สิบห้าประมาณสาม ห้าสามสิบประมาณสามสิบห้า
มาพี่น้องมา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 ผักก็มีนะจ๊ะ อืม ซุปตาคาเลาะ หมู่บ้าน ประจำจังหวัด
อยากสูบทุกคน
วันนี้วันว่างหนึ่งวันพรุ่งนี้ไปทำงานต่อใช่ไหม
แม่นครับทำงานออกกองถ่ายต่างจังหวัดครับมื้ออื่น
จังหวัดนี้ละ
ฮะ
นิวซีแลนด์ มันบอก
แม่น
ลงมาไม่รถบินมันคือหรอ ส่งมัน
ส่งคือกัน
ทานก๋วยจั๊บ ที่หมู่บ้าน ขี่มอไซค์มาพี่น้อง ขี่มอไซค์มา อืม โอเคอยู่ มีแห้งขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตื่นสายว่าหาเงินได้หลายเดะผู้ใหญ่บ้าน
เอาไว้เรามันคนอาชีพ
เว้าสามสิบนาทีก็ส่ำเงินเดือน หลายเดือน
เบ้าไปละ ให้เขาด่า วันนี้มากินข้าวกับเลขาค่ะ เมื่อคืนนี่เขาถามตุ้ยนุ้ยบ้าน ยังก่อนบนเท่าที่ยังก่อน
ถามว่าหยังวะ
มากน้องมากน้องเคสอีดีบอวาสันเพิ่นตอบว่าอย่างไรก็คือ ตอบว่าอะไรก็คือเมื่อคืนนี่
เรามักอยู่ อ๋อ
อันนั้นครับตอบนี่ตอบตอบอีดีหรือตอบการแสดง
หึ
ตอบอีดีหรือการแสดง
เอ้าตอบอีเขาไปย้านอยู่ บ่มักเพิ่นนั่นขยันนึ่งข้าว
อืม เหมือนบอ ซ่อนตกเลย ถามถามว่ามาน้องเคบอซ่อนตกเลยพี่น้อง
มือใหม่ก่อนเลย อยู่บ้านถ่ายคลิป ได้
เรียกว่าเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นพี่น้องใช่ปะ มาพี่น้องมา โอ้ตอบมามากอีดีวะตี ฉันก็ยืนเบิ่งอยู่หรอวะ แต่นี้มาชัด คำถามไปสดด้วยน่ะ
หึ
เห็นปะ
แม่นครับ
จากแพ้วเผาน่ะ เป็นคนคิด แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผมก็บ่รู้แหล้วเห็นแต่เลาว่าตอบโลดเล่นมุกสดเลยพะนะมีอิหยังน้อบัดนี้
สรุปมุกเลยอยู่ดี
ฮะ เทิงมุกนำนะ
นานนาน ว่าเอฟซีดาเด้อ
ก็ตอบอีหลีนั่นล่ะเออเราก็เล่น
มึงปินแปะพี่แม่ยงอย่างเนี้ยอย่างนี้มึงยงสิ
บ่ก็ตอบอีหลีอยู่แต่ว่าเราก็เล่นมุกอื่นเสริมไปนำหยังซี้นะ
อืม
เราร้องเพลงม่วนเราต้องฝึก entertain เทิงเวทีเอาครับ มันจั่งบ่จืดโพดบ่อะไรเอา
ต้องกินเด้อ อีกสิบนาทีมาถึงมา เป็นส่งออกมา
มื้อคืนนี้ไลฟ์สดเราตัดบ่วะ
เป็นยัง
มีช่วงตัดบ่ เห็นเขาเจ้าว่ามันสะดุด
ดุดนิดหน่อย
ถ้าว่าตัดมั้ง
เดี๋ยวนี้มาไล่มาเดี๋ยวนี้นักร้องในวงนี่เริ่มมาไล่หลายเด้พี่น้อง น้องแคมปัสน่ะ มาอยู่นี่สองเดือนน่ะได้อะไรรู้ไหม เป็นแสน หาอยู่ที่ใดเนาะฝากเอาเด้อผู้ใดซ้ำเฮ็ดได้เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดเอาแล้ว <coughs> เราไปเฮ็ดเราก็บ่ได้
อืม
ขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับ
บอกเขาเดียวฮะ บอกครั้งเดียว ว่าเป็นลูกหลานเธอแล้วแต่ แห่งลูกหลานแห่งดาน้ำตาลแห่งดาตลอดเลยไม่ได้บอกมวนนี่ ด่าปวดปวดเลยมึงเสียบ่เอาเงินบ่เอาก็บ่ต้องเฮ็ดกลับบ้านไปอยู่ซื้อผุนไปนั่งขี่มอเตอร์ไซค์เล่นผุน
พี่บาทแล้วแฮงด่าคักเลยพี่บาท
ฉันบ่มีลูกหลานเธอเลยยังแบบ
เราอยากให้ได้เนาะ
โอกาสที่เรามอบให้ทุกคนแล้วรีบคว้าเอาเห็นไหมล่ะแคมปัสวินเนอร์มาอยู่เนี่ย มาได้เป็นแสนมาอยู่สองเดือนไหม
ที่นี่ที่นี่หลาย
มาอยู่สองเดือนเป็นแสนนะเนี่ย
คราวเดียว หารายได้คันแม่นเฮ็ดงานอู้ ผมเฮ็ดงานปีหนึ่งผมจั่งเก็บเงินได้แสนหนึ่งขนาด
แบบนั้นไหนบ่
ขนาดแบบว่าประหยัดคักคักเลย เทิงรายได้อื่นเสริมอะปีหนึ่งจั่งได้เป็นแสนหนึ่ง
อืม อันนี้ว่าปีนี้
คราวเดียว
หัวตะมาอ่อนบึ้มๆขึ้นช่วงกันไม่ได้เดือน เฮ็ดเอาพี่น้อง เงินอยู่ในปากของอะไรอยู่ในสมองของอะไรคิดเอาเลย พูดอะไร เอาอะไรกับเมื่อย เมื่อเด็กปหนึ่ง ไงเบิดแล้ว
อันนี้ตำนี้ว่ามันยากอยู่ลองเฮ็ดงานเริ่มงานเบิ่งเด้อ
เอาห่วยยังมาเงินแสนนี่เขาเก็บเบิดปีเบิดสาหมดเด้
สิบ่ได้นั่งไห้ว่าซั่นบ่แต่กี้ผมยังนั่งไห้คัก
ไง
ฮะ
ก็นั่งให้
เอ้ากดดันเนาะ
จากบริษัทน่ะ ดูยังไง
จากงานเนี่ย พักเที่ยงนี่เขาไปนั่งไห้ในอั่น ห้องน้ำเซเว่นนะ
เตี้ย เอา ไปเซเว่นติ
ฮะ
เซเว่นเนี่ยก็มีเอา
มันเป็นออฟฟิศอั่นอยู่ในเมืองนะ
อืมแล้วเซเว่นก็มีห้องน้ำ
บ่ปั๊ม ปอตอท
อืม อยู่นี่เขาหายเที่ยวปะ
อืม
เวลาลีหายเที่ยวปะ
หายอิหยังม่วนอิหยัง
ว่าสำลักอย่างนี้ตุ้ยเอ้ยกินยังก็กินซื้อยังก็ซื้ออยู่นี่นั่น เฮ็ดยังก็ได้เบิด
อยู่เนี่ยสำบายสุดแล้ว เฮ็ดงานปีเดียวได้สร้างเรือน
เรียกปีเดียวเถอะตุ้ย บ่รวมบ่ฮอดปีเด้คันรวมว่ามันปีตุ้ยนี่ Channel น่ะ บางสี่ห้าเดือนนี่เด้ มาได้คักนี่
ข้าวเดียว
ตะกี้บ่ได้หยังเด้ไม่ไม่แต่ก็ได้เงินเดือนในซื้อบ่แล้วก็
แต่กี้บ่มี
YouTube มา YouTube มา YouTube มาแล้วก็ดันขึ้นเวทีเป็นกระเทยตอนแรก ก็เริ่มมาเลยตอนนั้นเลย
แม่น
พอพอบักโจมันออกกับ ผู้นี้ก็ ลืมว่าเออ เอฟ ซี ได้กัน
ที่ใดได้เป็นคู่จิ้นกัน <laughs> กับตุ้ย
โอเค
Channel
อืม ตะกี้เขามาเบิ่งคู่กันนะ เห็นคู่กันนะนี่คลิปอ่ะ ความสำเร็จ ไม่เคยทรยศความพยายาม งงงงบ่ ความสำเร็จน่ะ ได้ทุกคนเพราะว่าความสำเร็จน่ะบ่ทรยศความพยายามมันบ่ทรยศความพยายามถ้ามีความพยายามเนี่ยคือว่าบ่ก็คือว่าสำเร็จสำเร็จแหละ
มีทุกคน หมายถึงเขามีความพยายามความสำเร็จมันก็ท่าอยู่แล้ว
ความสำเร็จไม่เคยทรยศความพยายาม
อันนี้เว้าลึกกว่าคำว่าความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ลึกบ่
ลึกกว่า
คือว่าหมาย
แต่ความหมาย
เป๊ะว่า
เป๊ะกว่ากัน หนังแน่นกว่า
ความสำเร็จนี่คือบ่เคยทรยศผู้ใด ถ้าคุณมีความพยายาม
อัดคลิปอั่น
สำเร็จในแบบตัวคุณ
อัดคลิปเจ้าเว้าคำสอนคนเบิ่งนี่อั่นอันอยู่อุดรนี่ มันเป็นล้านแล้ววะ
อะไร
อันผมถ่ายไหม
เฮ็ดเอาสั่งเอา พูดได้ก็ได้ มันอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ อย่าได้หน่อยก็อย่าได้หน่อยก็เอาหน่อยตักหน่อยอย่าอะไรก็ตักหลาย
ทำงานพาดผ่านเฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลาย
เนี่ยมันอากาศไหม ไม่ว่ากัน
แต่ว่า ถ้ามันเป็นกองเงินเนี่ยแล้วแต่เราสิหอบเอาส่ำใด
มาสะท้อนฟินแลนด์นี่ ซ้ำอันไหนพี่น้อง มองเขามองมองซ้ำแหล่ท้องเลยมองเขาขุดท้องเลย ขุมทรัพย์ ซึ่งเขาอยู่เขาได้รถเป็นขั้นคุณเห็นบ่
ผมคือนั่นได้อยู่ ได้อยู่เร็วๆอันนี้ซื้อได้อยู่
คันนี้ซื้อได้รู้แล้ว เห็นเงินเขาความ ซ้ำรถด้วยซื่น เพิ่มพันอะไรจากของด้วยซื่น รถ แต่ข่อยก็สี่หาขั้นผู้เดียว เรื่องหมวดรถ เรื่องการประกัน
ออกรถมามันสิได้ใช้ความคิดหลายกว่าเก่า
หันหลังมันจังอันนั้นมันจังหาเงินเก่ง เพราะว่ามันหูว่า งวดสิ้นเดือนมันของใจ เลิกเสียงหาเสียง นโยบายก็ดีดอกมาถ้าเป็นแล้วโอ้ จะดิ้งกับ จะดิ้งกับบ่กิน นโยบายดีดีเด้ ตอนที่เป็นนายก อบตอบตยังก็ได้ บัถ้าเป็นแล้วโอ้มาเรียนลงทุน โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มาจม เจอกันคลิปหน้า
ถ้ามันเรียนหยังวะ
วันนี้คอนเทนต์
ไปเรียน
ตุ้ยนุ้ยตอบไปแล้วว่า มาอีดี
เรียน
ไปดูไลฟ์สดเด้อ
เฮ็ดปกคลิป ซื้อย้อนหลังก็ได้เด้อครับ
บ๊ายบาย